สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมแอมป์นะครับ Harman/Kardon นะครับ ตัวนี้ ตัวรุ่นนะครับ AVR 230 นะครับ ตัวนี้อาการไฟเข้าครับ เปิดไม่ติดนะครับ ก็ตัวนี้จะไม่มีสีนะครับ ตัวกระป๋องสีเงินเงินครับ โอเคครับ เนี่ยครับ มาดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับสักครู่ครับ นี่ครับ ติดสีแดงครับ แต่กดไม่ติดอะไรครับ โอเคครับผม ข้างในเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับ ครับ ก็ผมมามองดูก็เดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดทั้งหมดแต่ว่าก็ต้องหาจุดเสียครับ ก็ได้ทำการล้างแล้วมองมาเจอตัวนี้ก็น่าจะเป็นจุดฐานนะครับ ผมว่าน่าจะมีฐานความจำนะครับ นี่ได้กัดวงจรครับตรงนี้ เดี๋ยวเปิดแฟลชสักครู่ครับ บางครั้งเป็นช่างครับ ถ้าสังเกตเห็นง่ายก็ไม่ต้องไปวัดเยอะครับ ถ้ารู้แบบว่ามองเห็นด้วยตาเรารู้ว่าจุดเสียนะครับ เราก็จะง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ น่าจะมีฐานในนี้ แล้วก็อาจจะมีกัดอะไหล่เน่าเสีย กัดอะไหล่ขาดอะไรเสียหายว่าพูดง่ายๆครับ แล้วก็ต้องล้างต่อลายวงจรหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ต้องทำความสะอาดไล่ความชื้นอะไรด้วยครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับ ว่าจะหายไหม แต่คิดว่าน่าจะหายครับ โอเคครับ นี่ครับ แกะมาก็จะมีจัมมีน็อตยึดพวกสายครับ จัมนี่ก็ถอด จัมไฟแดงๆก็ถอดนะครับ พวกนี้ถอดนะครับ ก็จะใช้ตัวรัดนี่ก็ต้องตัดบางจุดที่มันรัดสายพวกนี้ไว้นะครับ ต้องตัดอย่างเงี้ยต้องตัดที่มันรัดไว้ ก็นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันตรงนี้แกะน็อตเอาอะไรลองนะครับ เดี๋ยวฝั่งหน้าจอจะไปขูดเหล็กนะครับ โอเคครับ ก็ต้องถอดสวิตช์ถอดแจ็คออกนะครับ ยกออกมันถึงจะนั้นได้นะครับเพราะสายมันสั้นครับ จะดึงออกเดี๋ยวใส่ยากครับ ถอดออกจะได้สะดวกเลย นี่ครับถ่านครับ โอเคครับ เดี๋ยว ลองไล่ดูว่ามีอะไรมั่งเสียมั่งครับโอเคครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เท่าที่มองนะครับ น่าจะเป็น ไดโอด 4148 นะครับ 1N4148 เสียด้วยนะครับดูแล้ว น่าจะ น้ำยาซึมเข้าไปแล้วล่ะที่ขา น่าจะต้องเปลี่ยนโอเคเดี๋ยวต้องลองวัดดูอีกทีครับ การลงคลิปก็ดีอย่างครับบางครั้งลายขาดเยอะเราอาจจะมองไม่เห็นแล้วต่อไม่รู้ต่อผิดต่อถูกก็อาจจะทำให้เครื่องช็อตไปใหญ่นะครับ ก็นี่ครับการขีดลายครับ ตรงนี้จะเป็นขั้วถ่านครับ ตัวนี้ก็ขั้วลบครับนี่บวกดูครับนี่จุดเดียวกันครับที่ขีดทองแดงนี่ครับตรงนี้จะขาดมาแล้วครับมันจะวิ่งมานี่ครับ ตรงนี้ไม่ได้ติดกันนะครับไม่ใช่ติดกันครับคนละเส้นนะนี่เส้นขั้วลบกาวนะครับ นี่กาวรอบนอกครับ อันนี้บวกในครับ จะวิ่งคู่แล้วลายนี้มาครับเห็นไหมลายเส้นนี้ครับผมขูดใช้คัตเตอร์ขูดเอาครับไม่ใช่กรีดครับ ใช้สันมันครับ จะวิ่งจากนี้ครับมาเข้าการ เผื่อท่านใดเจอแล้วขาดต่อไม่ถูกครับก็ลองดูคลิปเผื่อมีประโยชน์ครับนี่ครับวิ่งมาครับ วิ่งมานี่ครับ เนี่ยมาจบแค่ตรงนี้ครับ ก็คือเส้นนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นไดโอด1N4148 ครับ2ตัวเปลี่ยนออกเลยครับ2ตัวนี้ต้องเปลี่ยนออกนี่ก็ลายจุดเดียวกัน อันนี้ก็ลายอันแรกที่ไล่มาแล้วคือตรงนี้ เดี๋ยวบางท่านไม่รู้ก็ ไม่ได้ดูคลิปอาจจะขูดแล้วปิ้นขาดปิ้นอะไรอาจจะต่อช็อตกันอย่างนี้ ติดกันอย่างนี้ก็เป็นปัญหาครับส่วนตัวนี้ขาตัวนี้ไม่ได้ติดกันครับตรงนี้จะเป็นส่วนของมันเลยวิ่งมานี้ วิ่งเดียวๆมาเลยครับเนี่ยมันมาจบแค่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็น R หรือ L ไม่แน่ใจต้องไปดูข้างบนทีหนึ่ง ตรงนี้ครับเส้นนี้ครับ จบแค่ตรงนี้ครับ ส่วนเส้นนี้อันนี้เป็นกาวนะครับตัวนี้ตัวนอกเป็นกาวทองแดงสังเกตทองแดงครับ ชุดนี้ก็มานี้เส้นลายเล็กๆเนี่ยมาเข้าขากลาง ตัวนี้เป็น IC IC ก็น่าจะเป็น regulate ครับ เข้าขากลางครับเนี่ยมาตรงนี้วิ่งมาเส้นเล็กๆเนี่ยบางครั้งอาจจะขาดนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นชุดจุดของมันแค่ตรงนี้ครับ ตรงนี้โอเค อันนี้จุดเดียวกันนะครับอย่าลืมนี่จุดเดียวกัน ส่วนนี้มันก็เป็นกาวครับกาวคือแผ่นนี้ผมยังไม่ได้ขูดนะสีเขียวเนี่ยถ้าขูดก็จะเป็นสีทองแดงนะมันจะเป็นชุดเดียวกัน เนี่ยกาว แล้วก็ลองดูตรงนี้ครับว่าขาดไหมแต่ผมดูแล้วไม่ขาดครับแต่บางท่านอาจจะขาดครับแล้วแต่น้ำยาถ่านจะปล่อยไปกัดนะครับ โอเค ส่วนไดโอดตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ 4148นะครับ 1N 4148 นี่ครับ ผมวัดแล้วเสียนะครับ นี่ครับขั้วเนี่ยอยู่ด้านนี้นะครับตามขีดเลยครับใส่หันหัวไปตามขีดเลยครับ เพราะว่าบางครั้งลายวงจรมันกัดครับ กัดสีของอะไหล่ก็จะหลุดหายไปครับ ส่วน R ตัวนี้ก็ 82เท่า8 82 โอห์มนะครับ ตรงนี้ก็100ส้ม3 12K นะครับ ตรงนี้ 12K โอเคก็จะเปลี่ยนตัวนี้ออกก่อนครับตรงนี้ก็ต้องล้างปิ้นข้างบนด้วยครับ โอเคครับล้างปิ้นด้วยมันสนทินเนอร์ก็ได้ทินเนอร์ มันจะทำให้อะไหล่ลอกนะครับก็ระวัง แต่ถ้าดูคลิปก็จะเป็นแนวทางว่าไดโอดมาหันมาฝั่งนี้นะ ขั้วบวกครับขีดฝั่งนู้นอันนี้คือขั้วบวกนี่ขั้วบวกตามขีดนะครับเนี่ยขีดสีเหลืองเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวถอดเปลี่ยนครับ 1N 4148นะครับ ตัวนี้จะเป็นขีดเหลืองครับแต่เราก็เน้นเอาขีดดำกันครับขีดใส่ตามขีดนะครับ ขีดดำ โอเค ส่วนฐานเนี่ยก็3 โวลต์ก็ได้ครับถ้ามีครับ หรือบางท่านก็จะใส่คาปานะครับ โอเคครับ หรือจะหาแบบเดิมก็ได้ครับแต่ ต้องออกไปหาอีกครับโอเคครับ ไม่ได้เปลี่ยนไดโอดไปแล้วครับ2ตัวนะครับ อันนี้ก็ สายนี่ผมบัดกีผมว่าจะต่อนี่ มันยุ่งยากครับ ผมก็จะบัดกีตรงนี้ที่ไล่ลายมาครับที่ไล่วิ่งมาเนี่ย มาเข้าตรงนี้ก็จะบัดกีโยง บัดเข้าบัดกีขาขั้วบวกของแบตเลยครับ โอเคครับผม นี่ กาวมันขาดด้วยครับแต่ขาดแบบ เขาเรียกว่าขาดไม่หมดนะครับ วัดแล้วมันก็เป็นโอห์มนะครับ ก็ผมได้ทำการบัดกีสายเข้าไปเพิ่มนะครับ จะเปิดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับกาวนะครับ กาวก็คือแผ่นทองแดงตรงนี้ครับต้องขูดนะที่มันจะลงไปหาขั้วลบ ของ แบตนะครับ ฐานครับฐาน ความจำครับซึ่งกาวตรงนี้ก็จะกาวเป็นกาวแผ่นใหญ่ครับก็ผมก็บัดกรีตรงนี้เลยเพราะมันมีตะกั่วอยู่แล้ว ก็มาโยงเข้าตรงนี้ครับ ก็ปิ้นอาจจะมองอย่างนี้นะครับเพราะว่าใช้สเปรย์ฉีดอีกทีหนึ่งครับสเปรย์นี่ครับ ก็ฉีดเข้าไปก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในสถานะ standby แดงๆครับ นี่ครับติดแล้วครับ ก็คิดว่าถ้าติดแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเดี๋ยวต้องลองเสียงอีกทีหนึ่งครับ นี่ปิด นี่ดับ ตรงนี้ก็จะติดนะครับเห็นไหมครับ โอเคเดี๋ยวปิดอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ก็เอาเป็นแนวทางครับตัวนี้ถ้าใครเจอรุ่นนี้แล้วกัดลายปิ้นเยอะนะครับ ก็อาจจะ หาทางออกไม่เจอนะครับต้องลองดูย้อนดูคลิปนะครับว่าลายเส้นมันเป็นยังไงครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ลองเสียงคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับเรื่องเสียง รุ่นนี้โชคดีครับที่มันเป็นตรงจุดนี้ครับบางรุ่นจะเป็นซีคาปาแผง ฝั่งเนี้ยครับ จะรวม control ไว้ด้วย ก็ ค่อนข้างจะยากครับตัวนั้น โอเคครับ เดี๋ยวผมลองเสียง เดี๋ยวมาดูครับ
ต้องมีน้ำตา เมื่อใดเจ้าเจ็บอยากให้เจ้านั้นหันกลับมา เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจ มาหักกับอ้ายคนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจจะรักษาไว้
ก็เอาเป็นแนวทางครับเผื่อใครซ่อมรุ่นนี้อยู่แล้วลายวงจรขาดครับอาจจะมองไม่เห็นเพราะ เขาเรียกว่า น้ำยาจากถ่านนะครับมันไหล ไปเข้ากัดลายวงจรทองแดงขาดนะครับแล้วปิ้นมันก็จะออกดำๆนะครับพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างนะครับถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับAVR 230 ครับถ้าเปลี่ยนถ่านได้ก่อนรีบเปลี่ยนเลยครับก่อนที่เครื่องจะไม่ติดนะครับ โอเคครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เพิ่มอีกนะครับตัวนี้ ทางลูกค้าแจ้งให้ทำวิทยุด้วยนะครับคือวิทยุไม่ดังครับไม่ล็อกนะครับ ก็เอาเป็นแนวทางครับตัวนี้ผมก็นั่งทำอยู่พอสมควร ก็จะมีการบอกคร่าวๆนะครับ นี่แผง tuner นะครับตอนนี้ดังแล้วครับ ตอนนี้ ดังแล้วครับตอนแรกไม่ล็อกไม่ดังนะครับ ก็มาดูเอาครับตอนนี้ จะปิดเครื่องครับ ปิดเครื่อง ปิดสวิตช์ ก็จะมี 3.4 จุดนะครับ อย่าไปทำมากกว่านั้นครับ IC นะครับก็คือ LA 1837นะครับ แล้วก็ LC 7213แต่ตัวที่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปเลยนะครับ อันดับแรกครับก็ลองเปลี่ยน 10.73 ขานี่ดูก่อนครับ ก็ใส่ตามจุดมันก็จะมีจุดแดงๆครับจุดแดงๆก็คือจุดแบบนี้ครับ มันหันหน้าไปทางไหนก็ตามนั้นนะครับ ใส่ไปเลยครับ2ตัวเปลี่ยนไปเลยครับ ส่วน IC ตัวนี้ครับ การที่จะมาเล่นคอยนะครับ คอย F ตัวนี้ครับจะมี C อยู่ใต้คอยครับต้องแกะออกมาแล้วเจาะทิ้งนะครับ ต้องดูดตัวนี้ออกมาครับ ดูดออกมาแล้วเจาะทิ้งการดูดก็ระวัง R ชิปนะครับตัวเล็ก หลุดครับระวังครับตรงนี้ครับพวกนี้ระวังหลุดหายนะครับ C มี R มี C แล้วระวังปิ้นติดกันครับ เอาเบอร์แรกก่อนนะครับ เบอร์แรกกล่องขาวผมจะเรียกกล่องขาวนะครับ กล่องสีขาวนะครับขาว กล่องสีน้ำเงินครับ ก็ตามนี้ครับ นี่สีน้ำเงินอันนี้สีขาว ให้เจาะ C ใต้ท้องออกก็ตัวนี้ค่า82นะครับ ผมรู้มองเห็นไหม82เจาะแล้วก็คร่อมระหว่างขา1กับขา3ครับ ตรงกลางนี่ไม่ต้องคร่อมนะครับ นี่82 PF นะครับ ตัวนี้ มันจะมี3ขาเหมือนกันครับนี่คือกระป๋องสีน้ำเงินนะครับ นี่คือกระป๋องสีขาว ตัวนี้82ตัวนี้68นะครับ นี่68เดี๋ยวผมจะตัดขาสั้นนะครับ68 PF นะครับ ไม่68 PF อันนี้82ครับคอมนะครับ การปรับก็ ให้ลอยขาตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ ไม่มีรีโมทที่มาเลือกจูน auto นะครับ เพื่อจะจูนระบบ manual ธรรมดาครับ ตัวนี้มันไม่มีปุ่มกดหน้าเครื่องนะครับคำว่า manual auto FM นะครับ มันไม่มีนะครับเราก็เลยต้องลอยขา13นะครับ ลอยขาก่อนนะครับ พอลอยขา13ตัวนี้ครับลอยออกครับจากปิ้นวงจรนะครับ ดูดออกนะครับ13ดูดออกปุ๊บมันจะมีเสียงซ่าออกลำโพงนะครับ แล้วเราค่อยปรับคอยนะครับ ค่อยปรับคอย ตัวนั้นมันจะเป็นขามิ้วนะครับ ค่อยปรับคอย ดูเทียนนิดครับ ค่อยปรับแล้วฟังเสียงตั้งช่องให้ตรงคลื่นนะครับ ช่องไหนที่ว่าเราอยู่จังหวัดไหนเราฟังชัดก็เน้นช่องนั้นนะครับ ปรับคอยถ้าปรับไม่มีเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยหรือปรับไปแล้วหมุน 2-3 รอบแล้วไม่ได้ก็ กลับคืนมาหน่อยนะครับ ปรับกลับคืนมา แล้วก็ลองมาปรับตรงนี้ ตัวนี้ผมลองปรับแล้วคือตัวนี้จะได้ผลนะครับ ซื้อสายซีตามที่ผมบอกครับ พอปรับปุ๊บ ให้เลือกช่องที่คลื่นวิทยุคลื่นแต่ละจังหวัดมันไม่เหมือนกันนะครับ จังหวัดเราใช้จังหวัดอะไรที่ฟังชัดที่สุดก็เอาจากตัวนั้นก็ได้ครับ แล้วก็ปรับเสร็จก็ ลองฟังดูว่าเสียง มันออกลำโพงดังดีไหม ถ้าดังดีเราก็ ปิดเครื่องครับ ลองจูนดูก่อนครับ ลองจูน เมนวลดู จูนไปปิดเครื่อง แล้วก็บัตรกีถ้ามันชัดแล้วนะครับ บัตรกีขา 13 เข้า 13 ตัวนี้เข้าเสร็จก็ประกอบ ลองจูนออโต้ดูเลยครับ มันก็จะล็อก นะครับ ขา 13 ครับ 1 ขา 13 ก็อยู่ขานี้ ดูดรอยออกครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ลงเป็นแนวทางครับ C ใต้ F ผมลองทั้ง100ทั้ง82ก็ไม่ได้ครับ ลอง100ลอง75ลอง82ลอง75ไม่ได้สุดท้ายมาได้82กับ68นะครับ PF นะครับ โอเคครับผม